ภาษาจีนเอาเลยอุ้ยเชี่ยมล่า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 
แหม ล่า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 
แอบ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 
ยอดปิดไฟไฟไฟ
ออกมาแล้วเราซื้อออกไปพอดี
ถ่ายแม่งเลย
มันหยอกมันหยอก
มันเว้นปั๊มมันเว้นใช่ไหม
มันเว้นมันเว้น
ใช่มันเว้น
ไปแล้ว
<laughs>
โอเค
120
ใช่
โอ้ยังดีนะได้120เยอะเยอะเยอะ
ได้เยอะนะ เฮ้ยครั้งนี้คนโหลดโคตรเร็วเลย
โอ้ยเข็ด
เอานะครับ
อุ้ยโหลดซื้อดูดิ
เราขอเข้าสู่
ของครบเลยอ่ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้ผมหยิบมา2อย่างนะ
เรากลับเข้าสู่รายการล่าท้าผีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงบ้าน2ชั้นนะครับบ้านหลังนี้ได้ข่าวว่าเฮี้ยนนะครับเรื่องราวก็มีขอให้ทุกคนสวม
เดี๋ยวเราจับ
กล้องบนหัวนะ
แล้วจับ ก็คือวิญญาณที่เราเชิญมาจากบ้านที่เราล่ามา
เราซื้อ จะเอาจริงเหรอไอ้นั่นน่ะที่มันในคาบครูอ่ะ
ไอ้ไม่เอาไม่เอา
เออนั่นแหละ
ไปเอาแล้วล่ะ
เออไอ้นั่นอย่าไอ้นั่นอย่าเอาอื่นคนอื่น
อันนั้นเชิญมาหนักหนักลำบากพี่
ไอ้
เออ
น้องประชาชน
นั่นให้มันไป ไม่ ไอ้นั่นเชิญเลยนะเราซื้อจะให้มันไปเข้าบ้านคนเดียว
เออ
เออเอาอันนั้นเอา
เอานะครับ
<laughs>
คือเอาวันนี้เราซื้อเราตั้งแผนกันแล้วแหละผมตั้งแผนกับเพื่อนด้วยว่า
ให้เขาเล่นอูเอจา
ถ้าให้มัน ให้มันเข้าบ้านใช่ไหมแล้วเราก็ปิดประตูดันมันไว้ไม่ให้มันออกมา
บ้าไม่เอา ของหายเอามาเอานะครับเราซื้อของเข้าไปก่อน
ไม่หาย มันไม่ใช่มีอะไรนี่มันยังไม่ได้ซื้อเกมเลย
เริ่มสู่
เออ
อ้าวรู้สึก part เริ่ม part หนึ่งนะครับ part หนึ่งเราจะเข้าไปสำรวจบ้านตอนนี้ผมนะครับได้เข้ามาเป็นแกนนำนะครับในการนำนะ
เฮ้ยเราซื้อ เพื่อ
ว่า
ความตึงกว่านี้นี่ผมถือไม้ไปเลยเราซื้อพูดเลยถือไม้ไปจ่อปากเราซื้อเลย
โอเค
เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาพิสูจน์ลงรถนะครับได้เปิดสะพานไฟนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
สะพานควาย
ไม่ได้นะอ๋อกูไม่ได้เปิดไฟฉาย
เปิดไฟก่อนนะครับเพื่อป้องกันค่าซีซีนะครับ
อ๋อไอ้เชี่ยว่าอะไรกูไม่ได้หยิบไฟฉายมา
โอเคไม่มีไพ่ทาโร่นะครับ
ถ้ามีเจอไพ่ทาโร่ด่านเนี้ย
เออแล้วกูก็ตาย
เพราะกูคนจ่วยเอง
เออคนจั่วไม่โดนคนเซนิตี้น้อยอะไรตาย
อย่าจัวเด้อ
แม่งเอ้ย
อย่าจัวโดนฮังแมนก็พอนะ
แฮงแมนเราซื้อแฮงแมน
อ่าผมไม่จั่วอยู่แล้วผมไม่จั่วไปรอบที่สองแน่นอน
แฮง ครับ
มีกระจกไหมอ่ะ
วิธีการ แรกนะครับเราต้องเปิดไฟทั่วบ้านนะครับเพื่ออ้าวมันตัดไฟ
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้ง
ใจเย็นนะครับ
ผมกล่าวว่าผมกะจะตั้งเดี๋ยวผมถือไมค์ไว้นะครับ
<laughs> ไฟจะเสร็จอยู่แล้ว
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่แล้วเดี๋ยวนะใครเป็นตัวละครเลยนั่งวะลืมแล้ว
ตัดใช่ไหม ตัดใช่ไหมเปิดต่อตัดก็ตัดเปิดต่อจริงๆให้เชิญเอาแขกรับเชิญคนที่สี่ให้มาเฝ้าอะไรรู้ไหมสะพานไฟ
เออไม่เลยนะ ขอ เออให้มันยืนตรงนั้นน่ะให้มันถ้าผีอยู่ตรงสะพานไฟก็โชคดีไป
อ๋อ <laughs>
ไม่เวลาไฟตัดก็ใช้มันไปเปิดสะพานไฟจบ
เออ
เอ้ยเราซื้อเสื้อน้ำตาลปะ
อะไรนะ
ใครเสื้ออะไรมั่งนี่
เรา
ซื้อ
หน้าตาม
เสื้อน้ำตาล
ผมอยู่กับเหล่าซือตอนนี้
มันตัดอีกแล้ว
โอ้ย
โปรโตไกด์ปะเนี่ยโปรโตไกด์ปะเนี่ย
ตัดจังเลย
เฮ้ยเอ้ยมีโปรโตไกด์ปะเนี่ย
เรา อาจจะจินก็ได้นะอาจจะจินก็ได้นะผีที่ชอบ
โปรโตไกด์
ตัดพลังงานไฟฟ้า เออ
จินเม็ดนะอย่าเปลี่ยนมอม้าก็พอ
เฮ้ยหรือว่ามันผีเปียโนวะ
ตบ ตึงตึง
ตึง
ตึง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 
ตึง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 
ตึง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 
เฮ้ย
ตึง
ตึงตึงตึง
อ้าวนี่เรายังไม่ได้ไปสำรวจโอเคข้างล่างเราสำรวจหมดแล้วนะ
ผมว่าชั้นสองว่ะเราเซอ
เราสำรวจชั้นสองแน่นอน
เออชั้นล่างมันเงียบแอบเหงามากเลย
ไป
ถ้ามันกวนตีนมันปิดไฟ
บุกเบิกชั้นสอง
เอาเปิดไฟก่อนนะ
เดี๋ยว
เชื่อไหม
ซัสซัสแถวนี้ซัส
เชื่อไหม
เอ้าตัดไฟอีกแล้ว
เออ
เอ้าเดี๋ยวเราซื้อ ผมสงสัยแถวนี้ว่ะ อันแน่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  เดี๋ยวเอ้า
อุ้ยเราซื้อเจอของวัตถุอาถรรพ์นะกล่องดนตรีเรียกผีอยู่ในห้องนั้นแหละ
ไหนวะ
นี่อยู่บนโต๊ะเลย
เหมือนแถวเนี้ยเหมือนผีมันเดินอยู่แถวเนี้ยเหรอเซอร์ผีมันกำลัง
อ๋อ
เนี่ย
เดินอยู่
เราซื้อผมเคยเห็นยูทูบเบอร์เล่นมันจะดังตึงตึงแล้วเพลงจบปุ๊บแม่งฮันเลย
เราต้องเล่นชั้นล่างโอ้ยตรงนี้8
มีคนเคยพวกพี่เดี๋ยวเราซื้อสามตรงนี้ เดี๋ยวนะไม่ใช่
ตรงนี้7ตรงไหน3
เมื่อกี้มันเห็นสามเหมือนผีเดินผ่านเมื่อกี้
เรา
ผมว่า
ไม้
ป้องกันตั้ง
แถวนี้ว่ะ
ไว้ก่อนไหมปักไม้ไว้ก่อนไหม
ไม้กันหิน ได้ปักไม้เลยตั้งไม้กันเห็น
โอเคปักไม้ไว้แล้ว
ใช่เลยเราซื้อสาม
โอเคผมปักไม้ไว้แล้วเรียบร้อย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ฟันธงเลยช่องนี้แน่นอน ไป
เฮ้ยเราซื้ออย่ากดผิดไปกดเล่นนะ
กล่องดนตรีใช้ได้ครั้งเดียว
อย่านะเราซื้ออย่ากดเล่นนะตายหักยกทีมนะ
นี่เราไว้ <laughs> ตายหายกทีมเอาไม่เป็นไร
มันตอบสนองกี่คนอ่ะ
ตอบสนองต่อทุกคน
โอเคสวยเดี๋ยวเราดูไม้ให้ก่อนนะ
ชื่ อเชนชื่อเชน
เปิดได้เปิดไอ้
โอ้แม่ง
เปิดแล้วครับ
ไม่ถึงนะ
ผีซ่อนตีนมากเลยตัดไฟเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นเราซื้อใจเย็นใจเย็นแล้วใครไม่ได้ใส่หัวนี่ อย่าบอกว่าเราซื้อไม่ได้ใส่หัวนะ
ซื้อใส่แล้ว
ใครไม่ใส่อ่ะกายเหรอ
ผมใส่แล้ว หรือเปล่าวะเออเอากู
เอ้า
อ้าวมันตัดแล้ว
ลืมใส่นี่หว่าโอ้ผีแม่งชอบตัดไฟเหลือเกิน
เอ๊ะมีคนไปชั้นสองมีคนไปชั้นสองวะ
สนุกไหมเนี่ย มี
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคตกใจนึกว่าไม้ดัง
เดี๋ยวของอันนึงอ๋อเมื่อกี้โรยเกลือไง
อัน ไปขนกล้องไปขนกล้องแล้วก็ไปแปะ
เรายังไม่เริ่ม chapter 2นะเรายังอยู่ใน chapter ที่1
ติด DOTS ก่อนไหมติด DOTS ก่อนไหม
กดออฟสวย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ขอความแน่ใจน่าจะแสงไฟฉาย โอเค DOTS กับ ghost orb DOTS กับ ghost orb นะทุกคนเหลือเบนชี
ดอทด้วยใช่ไหม
ยูริแล้วก็ยูโคแล้วก็ไลจูแล้วก็ทาเย
มีเบนชียูเลียยูไคไลจู ไทเย ไทแยง
เอาทุกคนมา
น่าจะเดิน น่าจะเดินไปเดินมานะ
เอานะครับเราเข้าสู่ part ที่2นะครับเราจะเริ่มคุยกับผีนะครับเราจะไปวางไม้กางเขนเพิ่มเติม
นะผมถือของได้อีกมือหนึ่ง อ่ะ Spirit Box
จากที่ผมคิดนะก็คือควรวิ่งตอนที่ผีออกแล้วก็เดินตอนที่ผีไม่มา โอเคเดี๋ยวผมโยนEMF ไว้ตรงหน้าบันไดนะ ตรงนี้อุ้ย
ช้ามันช้า
แหม
โอ้ยโอ้ย
ทันแล้วเหรอไฟยังเปิดอยู่นี่
ไม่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 มันหยอกมันหยอกมันหยอก
ทำไมประตูปิดอ่ะทำไมประตูปิดอ่ะ
เอาไม่ใช่มัน
ยา
มันทันแล้วแหละเนี่ย เราซื้ออยู่ข้างนอกพอดีเลย
ทันใช่ไหมไม่ใช่แอบทันใช่ไหม
โอเคโอเคมันหันผมมันหันผม
ตายปะ
ทุกคนเปิดไฟก่อน
ตายตายตาย
อ้าว
เอาพี่ตายเหรอ เราซื้อประตูให้หน่อย
เปิดได้เลยเปิดได้เลยน้อง
ตายผมตายผมตาย
โอเค
น้องเป็นผีช่วยก่อน
ลักษณะคล้ายๆ ใช่ลักษณะคล้ายๆเบนชีครับถ้าว่าจากตัวผีนะเหมือนเบนชีเด้เลย
พี่
เหลือ30 แล้ว
งั้นผีต้องเป็นผีที่มาช่วยพวกเรานะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เวลา
เออใช่ใช่ sanity เราอาจจะเหลือน้อยไง
เอาล่ะ chapter นี้มีคนตายไปหนึ่ง
ซึ่งกูตายครั้งแรกซึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าคือเมื่อกี้เราน่าจะสติแตกเว้ยแล้วเราวิ่งเข้าไปในห้อง
พี่ไปยืนหน้าห้องได้เลยแต่ว่าพี่จะไม่เห็นผีก่อนแต่พี่จะเห็น พี่จะเห็นมันเวลาตอนมันล่า
ไม่เว้ยเราซื้อเมื่อกี้ผมกะจะถ่ายรูปแต่ถ่ายรูปไม่ทันแล้วตายก่อน
เราตายในขณะ
เรา
part 2เลย
ผมเอาอะไรดีอะ
แต่เรามีผู้ช่วยคนใหม่นะครับวิญญาณนะครับอันนี้เรามีวิญญาณเป็นผู้ช่วย
เอ้ยแต่วิญญาณมีประโยชน์มากกว่าคนนะเพราะวิญญาณไม่ถูกฆ่าแล้วก็วิญญาณสามารถไปไหนก็ได้ผีมันทำอะไรเราไม่ได้
ไม่ ใช่แต่ข้อเสียคือถ้าเล่นแบบไม่มี Discord นะแล้วใช้ของ Discord Stream อ่ะไม่ใช่พูดกันรู้เรื่องไม่ใช่ได้ยิน
เดี๋ยวผมดูเอาแบบนี้เดี๋ยวตอนมันหาน่ะผมดูต้นทางให้
ไม้กางเขนแสดงว่าเราซื้อวางไม่ถูกจุด
ใช่มันก็เลยออกมาได้
ต้องให้พี่ช่วยดูนะว่าออกตรง
เออ เออพี่ต้องช่วยดูนะว่ามันออกตรงจุดไหนแล้วเราจะไปวางไว้เอาเรามีกล่องดนตรีล่อตีนผี
หลอกตีนผีเราและเสียงตอน
กล้าใช้ไหม
เป็นผีมันอย่างน่ากลัวเลย
กล้าใช้ไหมกล่องดนตรีนี่
ไม่
แล้วตอนนี้เราพิสูจน์หลักฐานเราขาดแค่หลักฐานเดียวใช่ป่ะ
ใช่
เอามันตัดไฟแล้ว โอ้ยผีร้องเพลง
เพลงเพลงเดี๋ยวผมดูให้
ใช่เหรอ มันล่าปะ
มันทันไหมเดี๋ยวซื้อไปอยู่หน้าบ้านก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวซื้อจะไปห้องน้ำแป๊บ อ้าวกลับมาแล้ว
โอเคเราซื้อจากที่เราคิดนะอาจจะเป็น
ว่า
Banshee เพราะว่า
นะ เหล่าซือ
ล่าคนเดียวใช่ไหม
มันกรีดดังมากอ่ะ
มันกรี๊ดอะเราซื้อมันกรี๊ดเพราะว่า Banshee อะ
มันกรีดเหล่าซือ เบนชีอ่ะ
มันจะมีเสียงกรี๊ด
Banshee อ่ะ weakness ก็คือจุดอ่อน Banshee บางครั้ง คุณนั้นจะได้ยินเสียง บางครั้งนะบางครั้งคุณจะได้ยินเสียงกรีดร้องด้วย parabolic microphone แล้วเมื่อกี้นี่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 เหล่าซือ นี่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 
กรี๊ดอีกแล้วอะ
ไหนไหนไหม มันขึ้น28%เห็นไหม
เมื่อกี้มัน
นั่นน่ะ
อ๋อ
ขึ้น60%เลยนะ
ใช่นี่ไงอันเนี้ยคือเลิกกรีดแล้วอาจจะเป็นชีไหมเราซื้อแล้วเราก็กลับเลย
เราซื้อติ๊กบัญชีโอเค
ติ๊ก Banshee เลย
ผมว่าเป็นชี
Banshee มันเป็น
แล้วเรามี
เพราะมันกรีด
fingerprint นะ
แล้วเรามีภารกิจอะไรอีก
ให้ทุกคนเฉลี่ย 25% แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ให้ผีอ่ะเดินผ่าน
a ghost
motion sensor
motion sensor ก็ต้องแปะตรงบันไดเว้ยให้แล้วล่อมันลงมา
มา เราซื้อไม่ทีมา
ไป โยนทิ้งก่อน
เอานะครับเข้าสู่ chapter ที่4
นั่นเราซื้อ หยิบอันนี้กัน
เข้าสู่ chapter ที่4นะครับตอนนี้เราต้องเข้าสู่ chapter ที่
คน
ตอนนี้ก็จะชิบหายกันหมดแล้วนะครับ
คน คนคนสองตัว คนสองตัวกับผีหนึ่งตัว
นะครับเราจะติดไว้ที่บันไดนะครับ
คนสองผีสองว่ะ
มา เฮ้ยมันมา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 
เราซื้อ
อ๋อมันหยอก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 
ให้ไอตายแล้วเมื่อกี้
มันหยอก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 
เดี๋ยวนะเราซื้อประตูเปิดยัง
เฮ้ยมันมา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  motion sensor ติดแล้ว
ผมไม่ได้หยอก
มันไปหาเราซื้อมันไปหาเราซื้อ เราซื้อ
เดี๋ยว ทำไมเสียงเดินมันไวอ่ะแบบตึกๆเลยอ่ะ
เราซื้อ
เดี๋ยว
บัญชี มันอยู่ไหน
เรา
ทีมัน
ไลจู
ซื้อเมื่อกี้
ไปยัง
หรือเปล่าเสียงเดินมันไวมากนะแบบ
มันวิ่งมันวิ่ง เมื่อกี้มัน
ตึกๆเลยอ่ะ
เลี้ยวไปหาเราซื้อเว้ยเมื่อกี้มันเลี้ยวไปหาเราซื้อเลย
พี่เห็นมันวิ่งไวปะ
เออถามว่าวิ่งไวไหมมันก็แบบ ไวอยู่นะไวอยู่นะ ค่อนข้างจะไวเลย
ไวเหรอ
ไวไวอยู่นะเมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งตัดผ่านหน้าแล้วอย่างเร็วอะ
ไลจู
บัญชีไม่ได้เร็ว
Siphon power from the electrical device making it move fastest move faster เชยอะไรวะเนี่ยไลจู
มันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วไม่ทันน้องตายยัง
ยัง
ยังเหรอ
มันมาอีกรอบมันมาอีกรอบมันเดินอุ้ยเริ่มไวไวไวเราซื้อไวไวเลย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 
ไวเหรอ มันไวใช่ไหมไลจู
ไวเลยอะ อันนี้ผม confirm ได้ว่าไว
ใช่มันแบบดึกๆเลยอ่ะไวมาก
จากที่ผมเห็นอ่ะมันไม่ใช่วิ่งแล้วมันจะวิ่งเลยอ่ะ
ก็ไรจูชัวร์บัญชีไม่ได้เร็วขนาดนี้
ใช่ Banshee มัน
มันวิ่ง
กำลังดีนะมันก็ไม่ได้ช้านะ Banshee เนี่ย
มันวิ่งมันวิ่ง
เออ
โอเคงั้นก็โอเคตอบอะไรจูไป
ออกได้ยังครับเนี่ย
ไปเลยไปเลยเออเดี๋ยวนะดูถ้าเออมันไม่ล่ามันไม่ล่าไปเลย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 มันไม่ล่าแล้ว
ไปได้แล้ว โอ้
ค่า sanity ดูค่า sanity อยู่ ไม่ใช่ activity
เราซื้ออยู่ไหนอะ
ห้องลึก
โอ
โอ้ยเราซื้อออกมาก่อนเราซื้อออกมาก่อนเร็วมันศูนย์มันหนึ่งแล้วเนี่ย
้
ไปไปไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนวิญญาณนะครับเราขอจบ chapter 4แล้วกับ
อ๋อนี่ไง ผีเดินผ่าน motion sensor แล้ว
ใช่เมื่อกี้ที่เราเห็นนะ motion sensor ติดแล้ว
อุ้ยมันละมาเร็วมากเลยนะ
โอเคผมว่าไรจู
ไรจูหรือสติ๊กไรเจอแล้วไปไปไปกลับบ้าน
ไอเสียงนั่นน่าเป็นเสียงอื่นผมว่าถ้าเกิดกรีดอะ กรีดผมว่าน่าจะประมาณ100 100% ถ้าเกิดกรีดอะ
แล้วไม่แต่ว่าผีมีประโยชน์จริงนะเนี่ยเอาจริง
อืม
คือมันบอกได้เลยเว้ย คือเมื่อกี้ผีเดิน
แต่พี
motion sensor แล้วก็ทีเนี้ย
อะไรเอ่ย เอ้า ทาเย
มึงมาจากไหนเนี่ยทาเย
เดี๋ยว
ผิดคาดผิดคาดนะการล่าท้าผีครั้งนี้เป็นอะไรที่พลาด ได้แค่
ไอ้ท่าเอ้ย 130
เดี๋ยว ไอ้ท่าเยได้ไงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเออได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
40
ตังค์อะ เราได้ร้อยกว่านั่นก็คือน่าจะได้คืนมาได้ตังค์คืน
โอ้ย
เอาละครับหลังจากที่เรา ไปล่าท้าผีสองที่นะครับขอบอกเลยว่าที่แรกไม่เท่าไหร่ที่สองนี่เฮี้ยนจริงๆนะครับเพื่อนตายไปคนหนึ่งครับเราขอไว้ให้อะไร
เฮียน เฮียนเต้เลย เฮียนเต้เลย
เราขอไว้อะไรกับสมาชิกเราคนหนึ่งที่จากไปแล้ว ก็เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาไม่นานนี้นะครับโอเค
เนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
ขอกล่าวปิดรายการมาเรามานี่ก่อนครับ
มา
นี่เรากลับมาสตูดิโอของเรานะครับตัวนี้นะครับขอปิดรายการ ล่าท้าผีประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
โอเค